สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำพอดีมีเพื่อนๆสอบถามมาถึง วิธีการที่เราจะสร้าง Account นะครับ ในแอปที่ชื่อว่า Your Freedom VPN Client นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง หน้าแรกนะครับที่เราเข้าไปนะครับ วิธีการสร้างบัญชีนะครับ หรือสร้าง Account ของเรานะครับ ในแอปตัวนี้เพื่อนๆดูด้านบนมันจะมีคำว่า www yourfreedom.net นะครับ ตามลูกศรเลย พอเห็นปุ๊บเพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ นะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า create account นะครับ username นะครับ username เพื่อนๆก็ใส่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนิดนึง ผมจะใช้คำว่าแจ็ค นะครับ555นะครับ ปุ๊บ password ผมใช้คำว่า Thailand Thailand นะครับ Thailand 555นะครับ Thailand 555 ส่วนอีเมลนะครับ ผมก็ใช้ตัว นะครับ คืออีเมลนี่เพื่อนๆก็ใช้อีเมลส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมี3หัวข้อนะครับ ก็เป็นรายละเอียด ต่างๆนะครับ เราก็ติ๊ก 1 2 3 เสร็จปุ๊บ ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า first name นะครับ last name ที่อยู่นะครับ เมือง zip code แล้วก็ด้านล่างก็มีโทรศัพท์ ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ เพื่อนๆใส่แค่ เลือก country นะครับ เลือกประเทศอย่างเดียวนะครับ เราก็เลือกประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าจะใส่ก็ใส่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ไปเลยนะครับ ชื่ออะไรนะครับ รายละเอียดยังไง แต่สำคัญสุดก็คือตัว ประเทศนะครับ ต้องใส่ประเทศ เสร็จปุ๊บก็แตะ create account ก็เรียบร้อยนะครับ พอดีผมลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจะ ไม่ create ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะปฏิเสธ ก็ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นด้านล่างนะครับ มีคำว่าแก้ไขคุณสมบัติ นะครับ ของ YF เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะสร้าง Account ได้ก็คือ Account Information นะครับ พอเราแตะไปปุ๊บนะครับ แตะไปปุ๊บ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีแถบอยู่ พอเพื่อนๆแตะปั๊บ มันก็จะ ขึ้น แบบฟอร์มเหมือนกับเมื่อสักครู่ที่ผมแสดงให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นส่วนหนึ่งที่ เราต้องไปเซตก็คือรายละเอียดการเชื่อมต่อกับ server นะครับ พอเราแตะไป ตัวที่ผมจะมาแนะนำต่อจากคลิปที่แล้วก็คือคำว่า wizard นะครับ wizard คือตรงนี้ ตามลูกศรเลยนะครับ เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ มันจะมีให้เราเลือกโปรโตคอลนะครับ ปกติแล้วมันจะมี HTTPS นะครับ แล้วก็ HTTP นะครับ แต่ถ้าจะให้ครอบคลุมจริงๆ เพื่อนๆเพิ่มโปรโตคอลอีกตัวหนึ่งคือ UDP นะครับ ก็เพิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็ 4 ตัวนี้น่าจะครอบคลุมหมดแล้ว ด้านบนมีลูกศรนะครับ เพื่อนๆแตะ ตอนนี้ ตัว แอปนะครับ ก็จะหา server ที่อยู่บริเวณ ใกล้ๆเรานะครับ ก็จะใช้เวลาสัก พักหนึ่งนะครับ ครับ ก็ จะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วก็จะประมาณ 10 นาที วิธีการที่เราจะเลือกนะครับ ก็พยายามเลือก ตัวบนๆนะครับ ประมาณ 5 ตัว 6 ตัวแรกนะครับ ก็จะโอเค ด้านขวาเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีชื่อประเทศนะครับ แล้วก็มีตัวโปรโตคอลต่างๆ ไล่มาเลยนะครับ ท้ายสุดก็จะเป็น DNS นะครับ ก็ 4 ตัวนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนิดนึง สมมุติว่าผมใช้ตัวที่ 2 นะครับ พอเราแตะปุ๊บ เพื่อนๆดูด้านบน มันจะมีลูกศร เพื่อนๆแตะตัวนี้ เสร็จปุ๊บ ก็แตะต่อไป เสร็จปุ๊บ ก็แตะเครื่องหมายถูก มันก็จะเด้งมาที่หน้าการตั้งค่านะครับ ก็รายละเอียดต่างๆ ผมได้อธิบายไปแล้วในผมได้อธิบายรายละเอียดต่างๆ ไปในคลิปที่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค ลองไปเล่นดูนะครับ ก็กราฟก็จะมีกราฟขึ้นมานะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้วิธีการในการที่จะเซตนะครับ create account บัญชี แล้วก็วิธีการที่จะหา server เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ